เชฟนุเนี่ยทำอะไรกินครับเนี่ย
ลาบหอยครับ ลาบหอย เองไปแกะมาแล้ว แค่นี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลาบ
ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนลาบเด้อพี่น้อง หอยโข่งนั่นแหละ
แล้ววันนี้เชฟนุลงมือเองเลย
เอาลงมือเอง เอาจัดดู เอา
บ่ยากคือเก่าเนาะ อันดับแรกครับ
ตามขั้นตอนเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย
พริกใส่ลงไป
พริกใส่ลงไปเด้อพี่น้อง
3 ช้อน กับแกล้มต้องแซ่บๆ หน่อย
เอาเผ็ดเลยเนาะ
เอาเผ็ดเลย
อันนี้คืออะไรครับ
พ่อใหญ่ชูครับ
พ่อใหญ่ชูเนาะ
ใส่มากอร่อยมาก พ่อใหญ่ชู
2 ช้อนพอดี
แถมนิดนึง
อันนี้ครับ
ต่อไป
ต่อไป
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเนาะ นี่ข้าวคั่วพี่น้อง หอม คั่วเองเลยเด้อ ตำคั่วเองเลย เพิ่งได้ข้าวใหม่มาตำคั่วเองเลย
ขนาดตำคั่วเองเราไปซื้อเข้ามา
ของเขาเราที่
ฮะ แก่คาว
เอามาแก้คาวเดี๋ยวครับ เชฟเถามาแก้คาวเดี๋ยว เชฟนุอยากอีกแล้ว คาวหอยอีกแล้วครับ
กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม มาแก้คาวอีกเลย
โอ้ย อยากใหญ่นั่น มันจะเทปเวลาเชฟเถา มันจะเทปเวลาเนี่ย ลาบหอย
โอเคครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไป น้ำปลา
น้ำปลาโยนลงไปครับ นี่
โอเค ตบด้วยมะนาวเนาะ
มะนาวครับพี่น้อง มะนาว
มะนาวหอมๆ
โอ้ ข้าวคั่วหอมดีเนาะ เชฟนุเนาะ ข้าวคั่วหอมเนาะ
โอ้ ข้าวคั่วใหม่ๆ
ข้าวคั่วนี่แสดงว่าเป็นข้าวเหนียวที่เอามาตำเนาะ เป็นข้าวคั่วนี่
เอา ต่อไปใส่หอมแดงลงไป
หอมแดงนี่
เออ หอมแดง
เอา เชฟนุจัดเลย เชฟนุจัดเลย
หอมแดงใส่ไป คนทีนี่
คนให้มันเข้ากันเนาะ มนุษย์เนาะ
มนุษย์ มนุษย์ อู้ย หอมพี่น้องเลย
สงสัยจะคาวอีกเหรอวะ มันหอมหรือมันคาว
คาวนี่เหรอ
คาว เอา คาวกะจัดอีกเนี่ย คาวกะจัดอีกพี่น้องเลย เชฟเถาไม่คาวหรอกครับ เชฟเถาละเราเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นโค้ชแล้วล่ะ
เป็นโค้ชละเราเด้อ
ต่อไปนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเชฟเถาแล้วครับ วางมือเป็นเชฟดอก จะมาเห็น
มาเห็นทีนึงก็เสาร์อาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเป็นโค้ชแล้ว
เป็นโค้ชแล้วครับ
อ่ะ พี่น้อง
หอมยัง
อ่ะ หอมแล้ว หอมแล้ว เอา
ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก่อน ไม่ต้องชิมระดับนี้หรอก
ชิมสักหน่อยเถอะ
อ๋อ ชิม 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 เป็นไง หันหน้ามาหากล้องเนี่ย เป็นไง
เนาะ
ขาดอะไร บอกท่านผู้ชมดู มะนาว
ขาดมะนาวนิดนึง
เอา มะนาวครับ
มะนาวและน้ำปลาไม่ถึง น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา อันนี้ไม่ต้องย่างเนาะ หอยโข่งเนาะ มันต้องมาหาเอาตาเอาไอ้ออก คือหอยเชอรี่เนาะ
คือจะขาดทุกอย่าง
พ่อใหญ่ชูอีกนี่ บอกแล้วพ่อใหญ่ชูให้ใส่ไป
พริก พริก มีข่อยเผ็ดเท่าไหร่ นี่ มันต้องอย่างนี้
ดูเป็นก่อน
นี่มันต้องอย่างนี้
พี่น้องเอ้ย พอจะทำหน่อยชอบซาดิสเดี๋ยวชอบเผ็ดๆ เดี๋ยว
ทีเด็ดครับ
เอา ตอนนี้ลองให้เชฟเถาชิมดีกว่าเนาะ
อ๋อ เชฟเถาชิม
เชฟเถาชิม
ขาดเหลืออะไรวะ บอกกันเด้อ
ตอนนี้เชฟเถาชิมครับพี่น้อง
อร่อยเฉย
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
พี่น้อง
เอาไป
นี่
หอมผักชี
หอมผักชีครับ เจ๊ใหญ่รอกินอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
อ่ะ โอเค พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง
ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
ของแท้ ของแท้
เอา บ่ยากคือเก่าครับ
บ่ยากคือเก่า